เก็บขายนะครับนะ ไว้ขายให้ เอฟซีนี่แหละคุณจูรี่วอคุณถนอมศรีนะครับ
สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับช่องแม่น้อยอุดรชาแนลค่ะ
คุณเพชรเพชรนะครับนะ
มาฟังเอสสอดเล่าข่าวด้วยกันค่ะ
คุณมีมีริมนะครับคุณอนงเลขานะครับนะ
สวัสดีค่ะ
คุณมนทิดานะครับคุณซาซ่านะครับนะโอ้ยนะ
แม่น้อยอุดรนะคะ
อีซาซ่านะครับนะกวนตีนเนาะซาซ่านะเออกูสิเฮาจะเศร้ากับพิษแม่มึงบ่นะเออนะครับนะ มันจะมีบอกนะครับนะนี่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 อ่า นี่เห็นไหม อ่าเห็นไหมนี่มันจะซ่อนไว้นะครับนะ อ่านะเห็นบ่ อ่ามันจะซ่อนไว้นะครับนะเออนะ ซาซ่านะ เออซาซ่าหรือคืออะไรเนี่ย ผสมซื้อกับซาซ่าเลยนะมึงเนาะเออเซเซนะมึงนะอีเซเซนะเออมาหาแมวบ่นะอีเซเซนะ สันดานหมา นะสันดานดอกมึงอะนะ เออ สมองดอกปัญญาบัฟฟาโลนะมึงนะได้แค่นี้ความคิดมึงน่ะ
โอ้ยเนาะ
นะคุณมนทิดาเสรีพรกระจรนะครับคุณตองเคนะครับคุณเจตจิลาโทสวัสดิ์นะครับและคุณศรีวันนะครับมารกรนะครับนะมารกุลนะครับนะไม่ใช่มารกรมารกุลนะครับนะคุณคิดดีนะครับคุณสมนึกมีระยะคุณอเดลซ่าคุณมารีวิต้าคุณธวัชชัยเพชรบูรณ์สอนพี่มาจากสุเทพคิดว่าไม่ทันละเด้อนะครับคุณมาลีคงบำรุงนะครับนะคุณเจิ้งท่าอีเกิ้งสวัสดีนะครับเจิ้งนะ
มาเด้อมาฟังเอสสอดเล่าข่าวด้วยกันค่ะ
คุณราณีเกตไหมนะครับจูรี่วอนะครับสวัสดีนะครับคุณจูรี่วอนะครับคุณศรีวันมารกุลนะครับ น้องไงนะครับนะคุณผักบุ้งนานะครับสวัสดีนะครับนะอุ้ยน้องไงเจิ้งคนหล่อคนนี้เว้ยนะเจ้าเจ้านอกใจข่อยที่ไม่ใช่ไอ้นอกไงนะครับเจ้าเจ้านี่เนาะนิสัยบดีนะครับเมื่อ นอกใจข่อยซุมือนะเจ้านะเออนะ นิสัยไม่ดีไม่ค่อยจำนิสัยของคนที่มีแต่ช้ำเสมอนะ นั่นแหละนะคุณเจนจิรานะครับนะ โทสวัสดิ์นะครับนะโตสวัสดิ์นะครับคุณมริวันนะครับคุณคิดดีธรรมชาติอากาศดีเนาะน้องไง อ่าใครทำไมมาว่าสอดได้นะครับโอ้ยปล่อยมันหลดนะครับนะพวก สมองดอกปัญญาบัฟฟาโลนะครับมันเป็นจังสั้นละนะครับนะ ออกมากกับหลุดเข้ามาสู่สังคมเลย นะ เออออกมากกับเมื่อหลุดหลุดมาสู่สังคมเลยพวกนี้ไม่ได้รับการสั่งสอนจากพ่อแม่จากครูบาอาจารย์นะครับนะพวกนี้ออกมาปุ๊บหลุดสู่สู่สังคมเลยนะครับกล้วยไข่น้อยใจพี่น้องนะครับนะคุณธวัชชัยเพชรบูรณ์นะกล้วยไข่น้อยใจพี่น้องนะน้อยใจเอียงน้อเนาะนะครับนะเราศรีวันมารกรอ๋อมารกุลบ่นะครับนะไม่ใช่มารกรโอ้มารกรไม่ใช่มารกุลหรอกครับนะเราชื่อศรีวันนะครับนะ เออก็ถือก็เรียกผมก็อ่านถือกับตัวนะ แอดสู้ชีวิตที่สุดเท่าที่ค่อยเห็นมาแม่นบ่ นะฮักบอก็สั่นนะ รักได้ไหม ถ้าถึงวันนั้น <laughs> ชุติการ Channel นะโอ้ผู้บ่าวผู้สาวมาพร้อมกันเลยเนาะนะครับคุณเจทีเจ้าก็มาเฮ็ดให้คอยซับใจเนาะอาฝากติดตามช่องเจิ้งได้เกิ้งแล้วก็ชุติการด้วยนะครับนะบ่าวผู้สาวบุญมาพร้อมกันเลยคุณเบนมาดเมืองกุลนะครับนะเออนะคุณน้องแอร์นิวนะธวัชชัยเพชรบูรณ์นะ เช้าเช้านี้ไม่ต้องไปคุยอะไรเยอะคุยแบบธรรมดาธรรมชาติไปนะครับนะอย่าให้ฟาดฟันเลยนะเออทางโน้นเขาก็จะมีปลูกกล้วยอยู่นะนะเออ มองลอดนั่งร้านไปโน้นก็จะมีปลูกกล้วยอยู่นะครับนะเป็นป่ากล้วยนะครับนะเออนั่นแหละนะครับนะ เออตรงอ่า ตรงข้างหลังโน้นก็จะเป็นไอ้ มันก็พากันถางป่าปลูกองปลูกอ้อยกันหมดแล้วล่ะนะครับนะก็จะเหลือแต่ที่ของผมนี่แหละมั้งที่จะอ่า ที่จะปลูกต้นมงต้นไม้นะครับนะ เออนั่นแหละนะครับนะ คนเราก็อยากจะมีตังค์เนาะสุดท้ายก็เป็นหนี้ปุ๋ย แม่นบ่พี่น้องอ่านะเศรษฐกิจพอเพียง นะไม่ใช่เกษตรพอเพียงนะแบ่งออกเป็น เท่าไหร่กี่ส่วนสี่ส่วนนะครับนะ อ่าที่หนึ่งไร่เออที่ว่าที่หนึ่งไร่อย่างเงี้ยแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับนะ อ่าสามสิบ อะไรสามสิบอ่าปลูกพืช พืชเศรษฐกิจ อีกสามสิบ อ่าทำเป็นบ่อปลาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ตามที่ในหลวงพูดไม่ทำนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะช่องแม่น้อยอุดร
สุดท้ายก็มีอยู่เป็น
Channel
ห้าสิบหกสิบไร่ก็ปลูกอ้อยหมดนะครับ
เรามาฟัง xshot เล่านิทาน
สุดท้ายเวลาอ้อยราคาตกนะครับนะก็เป็นหนี้ปุ๋ย
เล่าข่าวด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ